ผมไม่แน่ใจนะว่ามุมกล้องตอนนี้มันโอเคหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้เซตมุมกล้องสำหรับหมวกใบนี้เลย หมวกใบนี้คือหมวก HJC i70 เอ้ยพูดผิด เอ้ยหรือว่าถูกแล้ววะ I เท่าไหร่แล้ววะ I 70เออใช่ I 70เออเป็นหมวกใบใหม่ที่เพิ่งซื้อมาลาย The Fat ก็นี่เห็นนี่ไหม ก้านเบรกรอยล้มแปะจากดอยแม่สลองนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนกัน ไปใส่ของ Racing Power กันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเดินทางไปร้านพี่เมย์กันก่อนนะฮะ โอเค รถถึงมือคุณหมอเรียบร้อย มันงอเยอะนะ งอขนาดนี้เลยดีที่ไม่หัก แล้วก็ไม่สามารถจะปรับระดับก้านเบรกได้แล้วนะฮะ เนี่ยแข็งแข็งเลย ปกติมันจะต้องคืนใช่ไหม แต่นี่คือค้างเลย มันไม่เด้งคืน ปรับระดับไม่ได้แล้ว เสียไปแล้ว ระบบการปรับระดับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้คือรอยนะฮะ ให้ดูรอยกันอีกครั้งหนึ่งรอยล้ม ตรงนี้มองไม่ค่อยชัด นี่ รอยล้มนะจ๊ะ ฝากเอาไว้ในกายเธอแม่งโคตรโคตรเหี้ย <laughs> โดนประมาณนี้ที่เป็นรอยตรงแฟริง แล้วก็ตรงเท้า มันงอเข้าไปด้านใน เดี๋ยวอันนี้ดัด สามารถดัดคืนได้ โอเค เดี๋ยวใส่ของแต่งกันนะ เป็นของ Power Racing หรือ Racing Power วะผมลืมแล้ว Power Racing มั้งของแต่งไหนอยู่ไหนล้วงก่อน กระเป๋าโดเรมอน นี่ โอเค ได้ละ เป็นก้านเบรก อุ้ยอุ้ยเตะ <laughs> เตะล้มหมดแล้ว เป็นก้านเบรกสีดำนะฮะ สีดำเน้นคุมธีมดำ แล้วก็มีตัวปรับระดับสีแดง เดี๋ยวไปติดตั้งกัน แกะซองออกมาแล้ว แกะกล่องมาแล้ว Power เอ้ย Racing Power เป็นยี่ห้อที่คุ้มค่าคุ้มราคา ด้านไหนเราไม่แน่ใจที่แบบปรับแล้วมันไม่หมุนตาม ไปหมุนเล่นจนน็อตคลายนะฮะ แล้วก็ทำให้ปรับระดับไม่ได้เพราะน็อตมันคลาย ใส่ง่ายจัง คือเบรกอะใส่ง่ายแต่คลัตช์มันจะมีสายมาเกี่ยวนิดนึง การใส่ก็จะยุ่งยากไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินอ๋อมีตัวเมียลองด้วย โอเคฮะใส่เสร็จแล้วสำหรับฝั่งเบรก ดูดีขึ้น ทีนี้แอบหวังว่าฝั่งคลัตช์จะทำให้คลัตช์นิ่มขึ้นโดยหลักการของคาน ไม่แน่ใจว่านิ่มขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้น่าจะสูงสุดแล้วไหม
ปรับปรับเนี่ยปรับได้ โอเคไหม โอเค
ได้ไหม อ๋อโอเคหนึ่งคือใกล้สุด โหเล่นความเซนซิทีฟได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกมันนิ่มขึ้นอ่ะ นิ่มขึ้นนิ่มขึ้นเหมือนอารมณ์เหมือนเราไปใส่ปั๊มเล็กลงอ่ะ เฮ้ยดีว่ะ นิ่มขึ้นนะเนี่ย เฮ้ยมัน นิ่มจัง นิ่มเหมือนเปลี่ยนปั๊มเลยพี่เมย์ลองกำดูดิ
อืม
เทียบกับเมื่อกี้เมื่อกี้คือแข็งโป๊กเลยอ่ะ จะได้เล่นแบบความเซนซิทีฟในการเบรกได้ อ่ะต่อไปมือคลัช นะคลัชนะคลัช
ตรงนี้นะครับ ได้ผม
ขันให้แน่นหน่อยก็ได้ อันนี้คือสามารถงอได้ด้วยนะกรณีล้มแปะ แต่มันโดนตุ้มปลายแฮนด์ก่อนอยู่แล้ว อ่ะได้อยู่ ต้องออกแรงหน่อยได้อยู่ ต่อไปฝั่งคลัชนะครับนี่ดูงาน power racing power racing
ฝั่งคลัชนะครับ
ฝั่งคลัชนะคลัช อย่างที่บอกว่าฝั่งคลัชจะมีสายคลัชมามั่วด้วยทำให้ ถอดยากขึ้นนิดนึง แต่ก็สามารถทำได้นะถ้าใครมีเครื่องมือนะ แต่นี้ผมจะทำคอนเทนต์ก็เลยมาทำที่ร้านแมนก็ใส่ตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะ แต่เรามาเอาคอนเทนต์ไงคอนเทนต์เปลี่ยนมือเปลี่ยนก้านเบรกก้านคลัช โอ้น็อตอยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ตรงนี้หัวจมด้วย
ก็เลยจับบนไม่ได้ ข้างบนเป็นน็อตหัวจมทำให้ เอาบล็อกจับไม่ได้ต้องขันข้างล่าง ข้างล่างแม่งก็ลึกเกิน รู้สึกประกับ ซ้ายขวาจะเหมือนกับ Ninja 400 นะแต่ต่างกันที่ของ Ninja 650 จะมีไฟฉุกเฉิน ทรงอะไรเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ต้องถอด ประกับ อ๋อเลื่อนประกับหลบน็อต ให้ขันสะดวกนะ เดี๋ยวรอดูตอนถอดออกเลยแล้วกัน
มันจะเข้าดีๆหรือมันจะเข้าด้วยน้ำตา
ออกมาแล้วเมื่อกี้ติดสายคลัตช์ติดน็อต ที่ขันออก
มีวิธีอยู่นี่ นี่ปรับแหวนนี่มันชิดเห็นไหม
คือเราต้องหมุนไอตัวปรับระดับก่อน
มันชิด นะ อันนี้คือ
มันถึงจะสามารถดึงสายคลัตช์ออกมาได้จากรูของมัน หมุนในตัวไอเหรียญปรับ เลเวลปรับสูงต่ำของก้าน ต่อไปฮะใส่ฝั่งคลัตช์ เรียบร้อย เราต้องมาตั้งคลัตช์กันอีก เดี๋ยวลองไปตั้งคลัตช์ดูก่อน ใส่มือคลัตช์เสร็จเรียบร้อยก้านคลัตช์ไม่ใช่มือคลัตช์ เมื่อกี้มี modify นิดนึงนะคือ ไอ้พวกก้านแต่งอย่างเงี้ยเวลาใส่แล้วบางครั้งแบบ มันสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูมันจะมีระยะฟรีในการเขย่าแบบนี้ เนี่ย คือข้างเบรกอะนิดหน่อยแต่เมื่อกี้ข้างคลัตช์นี่คือแบบโยกได้เยอะกว่านี้ ก็เลยมีการเปลี่ยนน็อตตัวนี้ใหม่นะฮะ เปลี่ยนน็อตตัวนี้เพื่อที่จะแบบ ให้มันยาวขึ้นแล้วก็เราลองตัวเมียข้างใต้ เราขันให้มันแน่นทำให้มันขยับแบบนี้ได้น้อยลงแล้วก็แก้เสร็จแล้ว ซึ่งมันขยับได้น้อยลงจริงๆ แต่ข้อเสียมันคือมันจะค้างตอน เรา ผลักไอเนี้ยที่ปรับระดับก้านมันเนี่ย แต่การใช้งานคือแบบเนี้ย ระยะฟรีน้อยน้อยลงนะเมื่อกี้ยังเยอะกว่านี้ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองไป ขับกันดูคลัตช์นิ่มขึ้นไหมวะ เท่าเดิมมั้งอาจจะนิ่มขึ้นสัก 10% นิดหน่อย 10-20% แต่ความรู้สึกใกล้เคียงของเดิมความนิ่มคลัตช์ เดี๋ยวไว้ลองไปขับ test กันดูแล้วจะบอก feeling อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ดูเข้มดูตัด
โอเค ลอง test กันดู โบ มันรู้สึก ได้สัมผัส feeling ที่ดีแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือ ก้านเบรกมันหนีบมือนะเพราะว่ามันมีความคม แล้วมันทำให้มันหนีบมือเวลาเรากำสุดเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย ก้านคลัตช์เนี่ย มันจะไม่ได้ เก็บเขาเรียกไงกลมเนียนเหมือนกับ ก้านคลัตช์เดิมศูนย์ไง อันนี้มันก็เลยรู้สึกแบบหนีบมืออ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงแหลมๆตรงเนี้ยฮะ เวลากำสุดมันจะหนีบประมาณนิ้วหนีบนิ้วก้อยผมเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็แอบนิ่มอยู่นะแอบนิ่มกว่าเดิมแบบ ความฝืดอ่ะไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่ สัมผัสดีสัมผัสดีชอบ ส่วนเบรกก็ แอบนิ่มขึ้นนิดนึงมันเหมือนเป็นหลักการของคานนะทุกคน เหมือนเราออกแรงที่มือน้อยลง เพราะมันแบบโค้งงอแบบ อยู่ในจุดที่แบบอาจจะออกแรงน้อยไงในการกระทำอะไรประมาณนั้นหลักการของคานนะมีส่วนนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับหอนะสำหรับใครที่สนใจก้านเบรกก้านคลัตช์ของ Racing Power ขายใน Shopee อยู่750 บาทนะฮะไปตำกันได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดีกว่าสำหรับใครที่สนใจ โอเคคลิปนี้แก้ไข อาการ มือเบรกงอได้แล้วจากการล้มแปะที่ดอยแม่สลองนะเอาเป็นว่าจบ mission สำหรับวันนี้ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้า